วันนี้รายการเราก็ติดแท็กคุยข่าวก็มาคำว่ารถเมล์นะฮะ
อืม
รถเมล์
รถเมล์ก็สืบเนื่องจากเมื่อวานนี้ที่มีการสำรวจใน Facebook รัฐมนตรีคมนาคม
ชัช
คุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะฮะ
ครับ
ชาติโพ
ใช่ว่ารถเมล์สายที่แย่ที่สุดต้องปรับปรุงเนี่ยอันดับหนึ่งก็คือรถเมล์สาย
อืม
8 สาย
ครับ
8 ก็คือแฮปปี้แลนด์สะพานพุทธนะฮะวันนี้ประมาณสัก9 โมงเช้าได้นะครับ ก็รัฐมนตรีชัชชาติเนี่ยก็ไปโบกรถเมล์สาย8ฮะที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมีผู้สื่อข่าวไปด้วยนะฮะ รถเมล์สาย 8 ก็วิ่งมาเทียบท่าเห็นบอกว่า จอดไม่ตรงท่าด้วยนะ
อืม
คือผู้สื่อข่าวของเรานะคุณจิรวรรณประสมทรัพย์เนี่ยนัดหมายคุณชัชชาติบอกไปทดสอบกันลองขึ้นดู
อืม
นะฮะ ไม่ได้มีการเตรียมการไว้ก่อนล่วงหน้านะครับพอสาย 8มา
คือไม่บอกให้กับ
ไม่บอกเลยคือไปรออยู่ที่อนุสาวรีย์
รถเมล์รู้ใช่ไหมฮะ ดีฮะ
พอมีรถเมล์สาย 8 มา ก็วิ่งขึ้น ปรากฏว่าจอดไม่ตรงท่าด้วยเนี่ยต้องเดินไปอีกนะฮะ
นี่
นี่
เดินไปอีกพอสมควร
นู่น
ไม่ใช่
นู่นไปจอดอยู่นู่น
ใช่เพราะรถสาย8เนี่ยเป็นรถร้อน
ต้องคันนี้
ครับ
เป็นรถร่วมด้วย
แต่อย่างว่าอนุสาวรีย์ชัยเนี่ยมันป้ายมันยาว
ป้ายมันยาว
อืม
นะฮะ นี่นะฮะ
นี่ฮะ ขึ้นมานี่กระเป๋ารถเมล์ยังไม่รู้ด้วยนะว่ารัฐมนตรีขึ้นรถมา
เลย เพราะว่าถ้าเป็นคุณเฉลิมเนี่ยโอเคผมมารู้หรือว่าคุณปลอดประสบใช่ไหมคุณชาติชาตินะฮะ
ครับ ครับ
เห็นบอกว่า
นี่ ครับ
กระเป๋ารถเมล์เรียกน้าเลย
เด็กนะ <laughs> ขึ้นมาก็มาสอบถามนี่ฮะผู้ใช้บริการนี่ฮะนั่งบ่อยไหมเป็นยังไงบ้างอะไรต่าง
ไอ้นั่งเบาะหลังเลยนี่ใช่ไหม่
นี
ๆก็ปรากฏว่าเท่าที่คุยกับผู้โดยสารเนี่ยส่วนใหญ่ก็บ่นเหมือนกัน
ครับ
นะฮะว่า คนขับขับเร็วบ้างรถ สภาพเก่าไม่เพียงพอบ้างนะฮะ
อืม
เนี่ยฮะคุณชัชชาติบอกว่าปัญหาของรถเมล์โดยเฉพาะรถร่วมสาย 8 เนี่ย
ครับ
ครับ
เขามีผู้ประกอบการถึง3รายวิ่งให้บริการอยู่ในเส้นทางเดียวกันพนักงานขับรถกับกระเป๋ารถเมล์ก็ไม่ได้มีเงินเดือนประจำนะฮะรายได้ของเขาเนี่ยก็จะมาจากส่วนแบ่งที่ได้จากการขายตั๋ว
อื
นะฮะก็เลยต้องแข่งกันพยายามที่จะรับผู้โดยสารให้ได้มากนี่ก็เลยมันเป็นปัญหาไงว่าต้องทำเวลาแข่งกันปาดกันอะไรต่างๆนะครับ
ม
ซึ่ง การแก้ปัญหาเบื้องต้นเนี่ยจะกำชับให้ขสมก.ไปคุยกับผู้ประกอบการรถร่วมถึงปัญหาในเรื่องของต้นทุนการขาดแคลนพนักงานขับรถแล้วก็กำหนดให้เข้มงวดเรื่องของมารยาทพนักงานให้มากขึ้นนะฮะ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ
คือมาตรฐานเนี่ยแย่นะผมว่าคงน่า3 3 4นะสภาพเพราะมันเก่ามาก พนักงานผมคิดว่าผมให้เยอะนะผมว่า8ได้เลยว่าทุกผมว่าหลายคนมีใจที่จะทำบริการ แต่ว่าอย่างที่บอกอุปกรณ์ไม่ดีเขาก็ทำได้แค่นี้แหละพนักงานขับนี่ผมเห็นใจจริงนะ คือห้องน้ำบางทีก็ต้องวิ่งลงไปเข้าแล้ววิ่งกลับมาอะไรเงี้ยนะคือเหนื่อยจริงๆอ่ะแล้วปัญหาสืบเนื่องคือเรื่องการจราจรด้วย มันไม่ใช่ปัญหาโดยตรงกับรถเมล์แต่มันทำให้รถเมล์บริการได้แย่ลงเพราะว่ารถไปติดอยู่ตามบางจุด นั้นในภาพรวมของพนักงานผมให้8แหละ แต่ว่าตัวสภาพรถเดี๋ยวผมให้ต่ำ3 4ก็คิดว่าต้องค่อยๆปรับปรุงไป แต่ว่าผมก็พูดกับขสมกตลอดว่า ในการซื้อรถเมล์ไม่ใช่ยาวิเศษที่จะไปแก้ปัญหาของคุณนะ ไอ้รถเมล์เป็นแค่เครื่องมือ แต่คนก็สำคัญคนใช้เครื่องมือเนี้ยนั่นต้องปฏิวัติไอ้วัฒนธรรมองค์กรด้วยความการให้บริการ หัวใจของขสมกคือการให้บริการเลยแต่ว่ากระเป๋าหลายคนก็ดีแล้วที่ผมนั่งมาเขาก็ทั้งที่ไม่รู้ผมเป็นรัฐมนตรีนะช่วงแรกๆอ่ะ เขาก็คุยดีก็คือดูแลผู้โดยสารเวลาขึ้นเวลาลงอะไรเงี้ย มันก็ต้องทำขนานไป ทั้งด้านวัฒนธรรมองค์กรการปรับปรุงตัวเอง แล้วก็ด้านอุปกรณ์ด้านป้ายรถเมล์ด้านอู่รถ
ให้3คะแนน
สำหรับ
สำหรับรถเมล์สาย 8 การให้บริการคุณภาพรถ
อืม
คุณภาพรถใช่ไหมฮะ
3 เต็ม 10 ก็บอกว่าอนาคตอาจจะมีแนวทางในการที่จะ คือ ให้ขสมกเนี่ยจ้างผู้ประกอบการเอกชน ขับ ลักษณะคล้ายๆเป็นเอาท์ซอร์ส
อืม
นะฮะ
คือปัญหามีหลายเจ้าไงมี 3เจ้าใช่ไหม
ครับ
ครับ
ใช่
3เจ้าสายเดียวใช่ไหมมันก็แย่งกันสิ
ก็แข่งกัน
อืม
ก็แข่งกันสิฮะแล้วก็ชัดเจนนะฮะว่าพนักงานขับรถพนักงานเก็บค่าโดยสารไม่มีเงินเดือนประจำ
ครับ
นะ
อืมใช่ฮะ
ก็ได้จากเปอร์เซ็นต์ของการขายตั๋วฉะนั้นก็ต้องโอ้โหปาดกันไปปาดกันมาใช่ไหมฮะความจริงก็ท่านชัชชาติก็ลงไปแก้ไขโครงสร้างเลยให้
อ่า
ผมว่านะให้มีเงินเดือนประจำเลย
ใช่
และไม่ต้องกินเปอร์เซ็นต์จากตั๋ว
ครับ
ให้เงินเดือนไปเลยนะฮะคนหนึ่ง 75,000
75,000เลยเหรอ
ใช่ฮะ
75,000
75,000 ไปเลย
เท่ากับนาฬิกาเลยเหรอ
ทำ ใช่อุ้ยไม่เท่าโดยบังเอิญเลยเนี่ย
เฮ้ย
ไม่
เฮ้ย
ได้คิดเลยนะเนี่ย
โอ้โห
คือ 75,000 ผมว่านะรับรองไม่มีประเภทปาดซ้ายปาดขวาไม่มีการซิ่งแล้ว
อืม อืม
ใช่ไหมฮะไปแบบตามระเบียบเลย
อืม
แล้วไม่ต้องแย่งกันปล่อยไม่ต้องแย่งกันไปแย่งรับผู้โดยสารป้ายใหญ่ๆ 75,000 คือสภาซื้อนาฬิกายังได้เลยแล้วคุณชัชชาติเป็นรัฐมนตรีคมนาคมจะไม่มีความสามารถที่จะทำให้พนักงานขับรถเฉพาะสายนี้ก็ได้ ใช่ไหมฮะ
เฉพาะสาย8นี่นะ
เฉพาะสาย 8เพราะว่าคะแนนมันโอ้โหนำโด่งขนาดนี้ต้องแก้ปัญหาก่อน
ครับ
ใช่
ให้ไปเลยฮะ 75,000 เชื่อผมรับรองหมดปัญหาอ่ะจริงๆเห็นผลเร็วสุด
อืมแต่เนี่ยขับช้าเลย คือตราบใดก็ตามนะถ้ายังกินเปอร์เซ็นต์จากค่าตั๋วอย่างเดียวด้วยนะ
ครับ
อืม
ปัญหาอย่างนี้มันแก้ไม่ได้หรอกเขาก็ต้องแข่งกันรับผู้โดยสารเยอะรับผู้โดยสารเยอะขายตั๋วได้เยอะเงินก็จะเยอะตาม
ใช่ ผมบอกให้เลยท่านชัชชาติท่านอาจจะเพิ่งจะขึ้นรถเมล์นะพวกผมขึ้นรถเมล์มาตั้งแต่เด็กแล้วก็คือถ้าชั่วโมงเร่งด่วนมันจะแข่งกัน
อืม
ถ้าไม่ใช่ชั่วโมงเร่งด่วนจอดแช่
อืม
ไม่แข่ง
ใช่ใช่
ก็จะจอดแช่แล้วก็จะมีกระเป๋าดูหลังถ้ารถคู่แข่งมาพบรีบออก
อืม
นะคือจะจอดแช่ป้ายนี้ให้นานที่สุด
รอผู้โดยสาร
รอผู้โดยสารพอรถคู่แข่งมาปุ๊บรีบออกมันก็จะไปดักหน้าไปเก็บกวาดผู้โดยสาร
อืม
อืม
เสมอก็เป็นอย่างเงี้ยมาโอ้โห20 ปี 30 ปีแล้วมั้ง
ใช่ จอดแช่ที่จอดแช่นานมากที่สุดนะแถวอนุสาวรีย์ตอนคืนน่ะโอ้โหครับ
ใช่ฮะ
ทำเป็นกระยึกกระยักบึ้นบึ้นบึ้นจะออกจะออกเราคิดว่าเฮ้ยมันจะออกแล้วขึ้นไปนั่งโอ้โหครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ออกเลยบึ้นบึ้นบึ้นอยู่นั่นน่ะ
ใช่
อืม
และเดี๋ยวรอสิ้นเดือนนี้นะฮะเพราะว่าท่านรัฐมนตรีชัชชาติก็ได้มีนโยบายขอความร่วมมือเป็นคำสั่งนะฮะ
ครับ
ให้ทางข้าราชการ 49 ขึ้นไปในสังกัดกระทรวงคมนาคมเนี่ยไปขึ้นรถเมล์
อืม
ครับ
ใช่ไหมฮะไปขึ้นรถเมล์อย่างน้อยสัปดาห์ละวัน
อืม
นะครับแล้วรายงานมา
อืม
ซึ่งก็ทำมาตั้งแต่กรกฎาคมจะสิ้นสุดเนี่ย31 สิงหาคมนี้นะฮะแล้วก็คงจะมีการสรุปผลออกมาอีกทีหนึ่งผ่านทาง Facebook ของท่าน
อ๋อ
นะฮะ นี่ฮะ
แล้วต้องขึ้นไกลแค่ไหนอ่ะ
วันนี้ ก็
บอกไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ต้องไกลพอสมควรนะ
ใช่ไหม
เออ
ใช่เพราะตอนนั้น
ไม่ใช่แบบป้ายสองป้ายก็ลง
ป้ายสองป้ายไม่เอา
ระบุแต่เพียงว่าให้ได้สัปดาห์ละ1วัน
อืม
นะฮะข้าราชการ 49 ขึ้นไปด้วยและท่านก็ไปลองขึ้นเลยใช่ไหมฮะตอนนั้นฮะ
ครับ ใช่
เอาละเราพักกันสักครู่
ครับ
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
ธนชาตเงินฝากประจำตามแผนกำหนดได้ตามแผนคุณ พิเศษวันแม่ปีนี้ ฝากตามแผนผ่าแม่สวยตามใจ กับระยะเวลาฝาก 360 ถึง 365 วัน ดอกสูง 3%ต่อปี ให้คุณผ่าแม่สวยฟรี ด้วยบริการทรีทเมนต์เพื่อผิวใส กระชับ ดูอ่อนเยาว์ที่แพนคลินิกทุกสาขา มูลค่าสูงถึง 14,000 บาท ฝากเริ่มเพียง 500,000 บาทขึ้นไป สอบถามเพิ่มเติมโทร 1770